สวัสดีครับทุกคน ผมก็จะมาเล่าเรื่องของผมเองตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะครับว่าผมได้ทำวีรกรรมอะไรไว้บ้าง ตอนนี้ผมยังจำได้อยู่แต่ตอนที่ผมโตขึ้นไปอีกผมอาจจะจำไม่ได้ผมก็เลยมาเล่า ผมจะเล่าเท่าที่ผมจำได้นะครับ เพราะบางส่วนผมก็จำไม่ได้ ผมจะไม่เล่าที่เดียวหมดนะผมจะแยกเป็นหลายๆ part นะ เพราะผมค่อนข้างจะขี้เกียจ เริ่มที่ตอนผมเข้าเรียนศูนย์เด็กเล็กวันแรกแม่ผมไปส่งผมที่โรงเรียนแต่ผมไม่อยากไปพอผมถึงที่โรงเรียนแล้วผมแม่งก็ร้องไห้อะแล้วก็มีอีกคนอะที่มาวันแรกเหมือนกันมันก็บอกผมว่าไม่ต้องร้องนะ แต่มันก็ร้องเหมือนกับผมเลยแต่บอกผมไม่ต้องร้องเพื่ออะไร และที่นี่ครูเขาให้เข้าไปในห้องและต่อแถวครูเขาก็เปิดเพลงเป็ดกาบกาบเขาก็ให้เด็กเต้นกันครูเขาก็บอกถ้าใครเต้นดีจะมีรางวัลให้แต่คือเขาหรอกเขาก็ให้ผมลุกออกไปเต้นแอแม่ผมก็บอกกันผมว่าไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวจะกลับมานั่งดูพอแม่ผมออกนอกห้องและเขาก็ขี่รถออกไปเลยเว้ยแล้วผมได้ยินเสียงรถและผมก็วิ่งออกไปดูผมก็เห็นแม่ขี่รถออกไปผมก่อนร้องไห้และวิ่งตามรถครูเขาก็มาจับตัวผมไว้ไม่ให้วิ่งตามไปครูก็พาผมเดินกลับเข้าไปในห้องผมก็ร้องไห้อยู่ในห้องอะพักหนึ่งครูก็ว่าผมจะร้องทำไมนักหนารำคาญ เอ้าผมก็ยังเด็กก็ต้องร้องไห้อยู่แล้วผมแมวแค่สามขวบ และที่นี่ครูเขาก็ให้ไปหยิบดินน้ำมันคนละสามก้อนให้เอามาปั่น และเอาไปส่งเขาก็บอกว่าจะปั่นกับเพื่อนก็ได้นะ แต่ผมเก่งอยู่แล้วผมก็ปั่นคนเดียวแอมมีผู้หญิงเขาอยู่ด้วยกันสามคนช่วยกันปั่นผมปั่นเสร็จก่อนทุกคนในห้องใช่ครับ ผมทำเสร็จก่อนทุกคนผมก็เอาไปส่งผมหันกลับมาเห็นผู้หญิงสามคนนั้นอะเขาแม้งเขาปั่นคิดว่าจะเอาไปประกวดผมก็ดูอยู่แบบหนึ่งครูเขาก็ถามผมว่าปั่นอะไรมาส่งครูผมก็ตอบอย่างมั่นใจเลยว่าปั่นสบู่ใช่แล้วครับฟังไม่ผิดหรอกผมปั่นสบู่ และที่นี่ครูก็บอกว่าไม่ผ่านเอ้าผมก็โอวาตั้งใจปั้นสบู่เลยนะ ผมก็เลยเดินไปหาผู้หญิงสามคนนั้น และบอกขอปั้นด้วยได้ไหมเขาก็ให้ผมปั้นเป็นเฟรนช์ฟรายเพราะพวกเขาปั้นพวกแฮมเบอร์เกอร์กับพิซซ่าและไก่ทอดไปแล้ว และผมก็จำได้แค่นี้ตอนผมอยู่ศูนย์เด็กเล็กเอาไว้ต่ออนุบาลหนึ่งนะครับบายบิดคมคม